เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ กลายเป็นคลิปไวรัลค่ะ ที่มีคนเข้าชมเนี่ยทะลุกว่า 10 ล้านครั้งขึ้นไปแล้วสำหรับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ โดยเป็นคุณครูคนสวยค่ะ ที่อยู่ในชุดข้าราชการสีกากี ที่ดูเผินๆเนี่ยเหมือนว่าจะปกติธรรมดา แต่พอออกท่าร่ายรำนะคะ กลับงดงามอ่อนช้อยทำคนดูแทบละสายตาไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าทำเอาฮือฮาไม่น้อยค่ะ เมื่อครูสาวรำไทยในชุดกากีนะคะ นั้นลุ้นข่าวดีค่ะ ได้ร่วมงานกับค่ายยักษ์ใหญ่ไหทองคำค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ต้องบอกเลยว่าทางด้านของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะ นั้นก็ทำเอาฮือฮาไม่น้อย เมื่อนายห้างยักษ์ใหญ่ผู้มีชื่อเสียงเนี่ยนั้นได้ประกาศข่าวดีผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะ โดยอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ ได้โพสต์ภาพที่ขณะวิดีโอคอลคุยกันกับคุณครูคนสวย พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ดิวไม่ลับครูแตมจากเดชอุดม พรุ่งนี้บินตรงสู่ไหทองคำครูผู้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ต่อยอดส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้ดังไกลทั่วโลก ครูแตมขอบคุณพี่เต้ยผู้ประสานงานในการนี้ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำนักข่าวไทยนิวบันเทิงค่ะ ก็ได้โทรสอบถามกับอาจารย์ประจักษ์ชัยทันทีค่ะ ซึ่งอาจารย์นั้นนะคะ ก็ได้กล่าวว่าเบื้องต้นเนี่ยก็เตรียมลุ้นข่าวดี เพราะว่าเตรียมโปรเจกต์เพลงให้กับครูแตม แต่ไม่ได้เอามาเต้นแบบคุณลำไยไหทองคำหรือว่าน้องยุกิไหทองคำแต่ว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ได้เล็งเห็นถึงความสามารถของครูแตม โดยแนวทางนะคะก็จะเป็นแนวทางการร่วมงานแบบการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย แล้วก็ในเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าที่เหมาะกับครูแตมไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารเสริม หรือว่าการดูแลสุขภาพดูแลตัวเอง ก่อนที่อาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ในส่วนของกระแสที่จะเกิดหลังจากนี้ถ้ามีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยตนเองก็เข้าใจในแพลตฟอร์มของโลกโซเชียลออนไลน์เนี่ยเป็นอย่างดี และก็แน่นอนค่ะว่าโปรเจกต์ที่จะเอามาทำร่วมกันกับอาจารย์ครูรำไทยคนนี้เนี่ยจะไม่ส่งเสียต่อภาพลักษณ์ข้าราชการอย่างแน่นอนค่ะ